แดดแฮงครับผม มื้อเช้าฝนตก เมื่อคืน ตกแต่เมื่อคืน มามื้อนี้แดดแฮงคักเลย แดดแฮง เอ้ย ผมว่าสิเกี่ยวข้าวมื้ออื่น ผมก็มาเนอะข้าวไว้ มามอบข้าวไว้หมดแล้วแหละ โน้มข้าวนะ มาโน้มข้าวไว้เรียบร้อย เดี๋ยวสิพามายามกบ ใส่ลอบไว้ นี่ข้าวนึ่งไว้เมื่อวาน ข้าวก็ล่มแน่เนาะ ข้าวมะลิน้อย เดี๋ยวเราจะมายามกบกัน เมื่อวานใส่ไว้ ใส่ตอนแลง ออกมาใส่ตอนแลง กะแทกะสิฮกแน่แหละ หม่องนี้บ่ค่อยได้มาตัดหญ้า พู้นทางย่างลงไป ผมใส่ไว้กลางวังพุ้นเด้ ใส่ไว้กลางวังป่าข้าว หม่องเขาจับปลาขอนนะ โอ้ หญ้าก็หลายคักแหละแถวนี้ เบิ่งกะแทแตก ผมบ่ได้ปั่นเลย เอา มา ยาม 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 เอาสิ เกี่ยวขี้ตมแน่แหละ ย่างลุยลงไปแหละ อึบ อึบ ลุยเข้า ลุยเข้าลงไปเลย สิถืกบ่ถืก ว้าย น้ำหลาย น้ำท่วมติ น้ำท่วม น้ำท่วม โอ้ เสียงปลาดิ้น ปลาค่อน้อย ปลาเข็งน้อยที่ผมอ่อยเหยื่อไว้ ถืกบ่เนาะ โอ้ นี่ ปลา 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 เหยื่อปลา เดี๋ยวสิจับใส่ดอก อึบ เบิ่ง เป็นได เป็นได โอ้ย ก็ถืกแต่ปลาเจ้าของ นี่ ปลาตัวหนึ่ง ลอบน้อย โอ้ย บ่คือดอกครับ บ่คือ บ่คือ จักสิถืกกบบ่ บ่ถืกซ่างมัน เอ้า ไป ถืกกะซ่าง บ่ถืกกะซ่าง ได้แต่ปลาเข็งปลาขอนก็พอเนาะ ได้แต่ปลาเข็งปลาขอนก็โอเคอยู่ดอก มื้อนี้ก็ได้บ่หลาย มื้อนี้ได้บ่หลาย ได้ส่ำนี้แหละ มื้อละน้อย บางมื้อก็ได้หลาย บางมื้อก็ได้น้อย เดี๋ยวต้องไปล้าง ไปล้างลอบ โอ้ย หก ครับผม ก็บ่หมานเนาะมื้อนี้เนาะ บ่หมานก็เป็นอันเสร็จพิธีติ บ่หมาน พู้น กะแทกใกล้แฮง แค่นี้แหละครับ นี่ข้าวมะลิใหญ่ นี่ข้าวมะลิใหญ่ บ่ทันได้เกี่ยวง่ายดอก โอเคครับผม สวัสดีครับ